สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้มาเดินรอบๆบ้าน เผอิญเจอน้องตัวเงินตัวทองจ้ะ หรือว่าที่เราเรียกกันแบบบ้านๆว่าตัวเหี้ยนั่นแหละจ้ะ ตัวนี้น้องสวยมากเลยนะจ๊ะ เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆกัน ตัวนี้น้องจะมีลายสีเหลืองค่อนข้างชัดเจนมากเลยตามลำตัว เพราะปกติแล้วที่เห็นตัวเงินตัวทองทั่วๆไปเนี่ย ลายจะไม่เหลืองขนาดนี้นะจ๊ะ อันนี้ลายเป็นดอกเป็นข้าวตอกสวยมากเลยจ้ะ สีเหลืองๆคาดเต็มตัวน้องออกเหลืองมากกว่าดำนะจ๊ะ ตัวเนี้ยสีสันเด่นชัด ค่อนข้างสวยงามเลยจ้ะ เอกลักษณ์ของเขาเนี่ย ตอนเนี้ยเขาค่อนข้างเชื่อง แล้วก็หยุดให้เราถ่ายภาพซะเฉยๆงั้นละจ้ะ เหมือนเขาจะรู้ว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นอันตรายกับเขา เขาเลยไม่สู้เหมือนตัวที่แล้วจ้า เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆ สีสันเขาเด่นชัดมากเลย